การมีความเชื่อและความนับถือในตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นตัวกำหนดความคิดและการกระทำของเรา ซึ่งมันนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของเราเป็นไปในทางไหนก็ได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ใจมัน หนึ่ง ให้เรานั้นหัดที่จะท้าทายกับความคิดลบๆ เมื่อใดก็ตามที่ความคิดนั้นมันเข้ามาในหัว ให้เรานั้นมองหาข้อขัดแย้งอื่นๆ เพื่อมาแย้งมัน เช่น ฉันไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้หรอก ให้เรานั้นมองหาหลักฐานที่ขัดแย้งกับมัน เราทำได้สิ คนนั้นก็ทำได้ แล้วก็มีหลายคนที่ทำได้ แต่แกไม่มีความรู้เหมือนเขา นั่นไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวฉันไปหาความรู้เพิ่มได้ จากนั้นให้คุณนั้นตัดมันจบไปเลย เมื่อเราได้คำตอบแล้ว อย่าไปเสียเวลาเถียงกับมันนาน สอง ให้เรานั้นระบุออกมาให้ชัดเจนเลยว่าข้อดีของเรานั้นมีอะไรบ้าง อะไรที่เราอยากเป็น หรือจะเป็นอะไรที่เราชอบ อะไรที่คนอื่นชอบในตัวเรา เขียนมันออกมาให้เยอะที่สุด เช่น เราอาจที่จะชอบความซื่อสัตย์ในตัวเอง ชอบความจริงใจของตัวเอง ชอบความตรงไปตรงมาของตัวเอง ซึ่งไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนมีลองหาดูดีๆ เพียงแค่บางครั้งนั้นเราอาจที่จะมองข้ามมันไปเพราะคิดว่ามันนั้นไม่สำคัญ สาม ให้เรานั้นสร้างความสัมพันธ์กับคนที่คิดบวก คนที่เขามีความคิดสร้างสรรค์ มันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องเสียเวลากับคนคิดลบ เพราะนั่นมันจะเป็นการทำให้เรานั้นเสียพลังงานตัวเองโดยใช่เหตุ ฉะนั้นอย่าทำมันเพียงเพราะแค่อยากมีเพื่อน เพราะคนที่ไม่ให้พลังไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของเราได้ สี่ ให้เวลาตัวเองได้พัก มันอาจที่จะมีบางครั้งที่เรานั้นรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนตัวเองว่าอย่าเหนื่อยนะ อย่าเพลียนะ เพราะมันจะทำให้เรานั้นมัวแต่ไปโฟกัสกับอาการเหนื่อย อาการเพลีย ให้เรานั้นทำความเข้าใจว่าโอเค รับรู้ ฉันก็แค่เหนื่อย หาอะไรสนุกสนุกผ่อนคลายทำบ้างดีกว่า ไม่จำเป็นที่เรานั้นจะต้องคีปลุกให้มันดูเป็นคนที่คิดบวกดูดีตลอดเวลาก็ได้ แต่ให้เรานั้นทำมันอย่างสบายๆและมีความสุขเท่าที่เราทำได้ ไม่ใช่ว่าฉันต้องทำให้ได้ ต้องเอาให้ได้ ต้องสู้ เพราะว่าถ้าเราคิดแบบเนี้ย วันหนึ่งเราก็จะเหนื่อย แล้วอาจที่จะเลิกทำมันได้ เพราะว่ามันเหมือนกับการที่มันยาก มันเลยต้องสู้ เลยต้องทำ จับแค่ความรู้สึกดี แล้วเราก็เสพความรู้สึกดีๆนั้น ความรู้สึกดีๆ เสพมันกับทุกเรื่อง ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ตีน่า สวัสดีค่ะ